ปรึกษาเทียนชัยเกษตร หาต้นเหตุถามไทยคลายกังวล ทั่วทั้งแคว้นแดนไทยทั่วทุกคน สิ้นกังวลเพราะเทียนชัยให้ปัญญา มีปัญหาปรึกษาเทียนชัยเกษตร หาต้นเหตุถามไทยคลายกังวล ทั่วทั้งแคว้นแดนไทยทั่วทุกคน สิ้นกังวลเพราะเทียนชัยให้ปัญญา
ปาดพี่เหรียญ เครื่องมือเดียว นี่ข้อพับเบิดเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกแตงโมทั่วประเทศทุกท่าน พวกผมครับแดนอีสานทำเกษตรอีกเช่นเคยนะครับผม และสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทั่วประเทศนะครับ ที่ติดตามผมเรื่อยมา แล้วก็วันนี้ผมแดนอีสานทำเกษตรก็จะได้นำเรื่องราวดีๆนะครับ ในการทำเกษตรนะครับผม ในเรื่องหญ้าในนาข้าว และภาพนี้ก็จะเป็นภาพของลูกค้าที่ ของคุณพี่ท็อปนะครับ ที่แตงโมปลูกแตงโมอยู่ ก็ถึงเวลาทำนานะครับ ก็ได้ทำนาเนาะนะครับ วันนี้นะครับหัวข้อในเรื่องค่าหญ้าในป่าข้าว มันเป็นหญ้าหรือว่าเป็นข้าวก็ไม่มั่นใจครับที่คุณพี่ท็อปถ่ายมาให้ดู <laughs> เราปลูกข้าวครับแต่หญ้ามันขึ้นเนาะนะครับ วันนี้จะใช้ตัวไหนนะครับ ในสถานเกษตรวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับว่าจะใช้อะไรดี สินค้าที่สั่งออกไปนะครับ คุณพี่ท็อปก็ได้สั่งตัว Star Lane นะครับ แล้วก็ตัว Tiller นะครับ ใบกว้างนะครับ ใบกว้างที่เก่งที่สุดสำหรับผมแล้วที่ผมใช้มานะครับ ก็จะเป็นตัว Star Lane ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ นะครับนะครับคุณพ่อคุณแม่ เห็นไหมครับ คุณพี่ท็อป ได้สั่งสินค้าไปอ่าพี่หมอแดนเป็นไหมยา เป็นไหมยากำจัดหญ้าในนาข้าวมันมีตัวไหนบ้าง นะครับ เรารู้สามัญญาเรารู้จากที่มาที่ไป เรารู้จักคำว่าแบรนด์ ตรงนี้นะครับที่ผม อยากจะเอามาแชร์เป็นความรู้ เป็นแนวความรู้ให้กับคนที่ไม่รู้นะครับผม และขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เอาไปใช้แล้ว นะประสบความสำเร็จไม่เคยพลาดแม้แต่ครั้งเดียว แต่การเกษตรไม่มีอะไรที่มันเต็มร้อยนะครับคุณพ่อคุณแม่ นะครับ แต่เราเงินลงทุนหนึ่งครั้งนะครับ ก็อยากให้คุณพ่อแม่ได้ใช้ของดี และมือใหม่ทุกท่านนะครับ ที่ เป็นวัยรุ่นผมเกิดในยุคปี เก้าสิบ นะครับอ่ะมาฟังการเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ผมก็ไม่เคยรู้ตัวยามาก่อนนะครับ เมื่อรู้จากสามัญแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมคิดถึงที่เกษตรนะครับผม ครับเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกครับ แต่สิ่งที่ผมนำมาเสนอนั้น มันคือความจริง ถ้าไม่เป็นความจริงผมอายครับอายตัวเองด้วยที่มาพูดนะครับ ขอบคุณพี่ท็อปมากเลยครับที่อยู่จังหวัดมหาสารคามครับ รู้จักกันมาได้ประมาณปีกว่าหนึ่งปีแล้วใช่ไหมท็อป นะ <laughs> ครับผมทำคลิปมาสองปีครับช่องเก่าก็หายไปนะครับก็ไม่เป็นไรครับเปิดช่องใหม่ได้นะครับในสารเกษตร ไม่ยอมหยุดครับ ไม่ยอมหยุดให้กับคุณพ่อแม่ที่ เรา ตัวผมเองเนี่ยก็เคย ก็เคยคิดว่าตัวผมเองเนี่ยเก่งในการปลูกแล้วนะครับแต่เราไม่ ได้เลยรู้เลยว่า ใครเก่งสุด <laughs> นะครับเหมือนเราเป็นไข้นะครับต้องไปหาหมอเนาะผมในสารเกษตรก็อยากนำเรื่องราวดีมาให้กับคุณพ่อแม่ได้ดูกันหลังใช้กับก่อนใช้เห็นไหมครับมันจะอยู่รูปแบบเดียวกันเลยเนี่ยหลังใช้ไป นะครับ อันนี้ก่อนใช้นะครับ ก่อนใช้เลย ดูดีๆนะครับก่อนใช้เลยใบกว้างเขาจะเยอะ ถ้าเราจะฉีดฉีดเรารู้เลยว่าฝนจะมา เราต้องฉีดก่อนใช่ไหมครับ ฉีดไปเลย หรือว่าฝนตกมาเนี่ย ให้ดินมันมีความชุ่มชื้นเราถึงฉีดนะครับบวกกับตัวโนมินีพิษไพลิแบก นะครับพิษไพลิแบกก็เป็นโนมินีนะครับ สามัญญาไว้เทียบเคียงให้รู้ว่าอยู่กลุ่มไหนเท่านั้นครับ อย่าฝืนครับว่า สามัญญามันจะดีทุกๆยี่ห้อมันไม่ใช่นะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวมีตั้งหลายร้านใช่ไหมคุณพ่อแม่มองตามภาพที่ผมมอง ร้านไหนอร่อยที่สุดนะครับเทียนชัยเกษตรเปิดมาห้าสิบกว่าปีอยากสร้างความมั่นใจ ให้คุณพ่อแม่ได้เข้ามาพูดคุยแนะนำนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับคนที่รู้และไม่รู้ครับ สำหรับคนที่รู้อยู่แล้ว ก็เรียนรู้ไปด้วยกันใหม่ครับว่าความคิดที่เราคิดมานั้นมันถูกไหมนะครับ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันดีกว่าและสินค้าที่ได้ออกจากที่นี่ไปผมมั่นใจทุกตัว ว่ามันแซ่บนะคุณพ่อแม่ไม่ว่าจะปลูกแตงโมก็ดีทุเรียนลำไยมะม่วงนะครับทวงทวายที่ลาดสารกันมะนาวมะละกอนะครับพืชทุกพืชระบบน้ำครบวงจรครับ ผมอยากมานำเสนอเรื่องราวดีๆที่ผมได้สัมผัสกับที่นี่ และกับ เอฟ ซี หลายคนที่เคยติดตามผมอยู่ นะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปดีๆที่ผมอยากจะนำเรื่องราวเสนอในการใช้ผลิตภัณฑ์เราควรจะเลือกใช้จากที่ใดเราควรจะเลือกซื้อจากที่ใด นะครับผม นี่คือหลังใช้ครับหลังใช้เลยขาวโบ๊ะ แค่คืนเดียวนะครับหลังจากการใช้ไป นะครับ ตัวทิลเลอร์น่ะเป็นยาลิขสิทธิ์นะครับไอตัว สามัญญาเขานะครับไอไอตัวสตาร์เลนี่คือใบกว้างที่คุณพ่อแม่ถามหากันน่ะมา ทูฟูดี้ยาผงยาผงนะครับมันเหม็นผมก็เลยไม่ชอบผมก็เลยมา cheer up ตัวนี้นะครับก็คือ ใช้น้อยครับ แต่รักกันนาสโนนาสโนหินได้ทุกอย่างคุณพ่อแม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับส่วนช่องทางในการสั่งซื้อนะครับก็แอดใต้คลิปได้ครับ
มีปัญหาปรึกษาเทียนชัยเก ษตร
Facebook Page
หาต้นเหตุถามไทยคลายกังวล
เทียนชัยเกษตรนะครับ หรือโทรไปที่ ศูนย์เก้าห้า ห้าสามเก้า เก้าสองสี่สองครับผม
ทั่วทั้งแคว้นแดนไทยทั่วทุกคน
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่
สิ้นกังวลเพราะเทียนชัยให้ปัญญา มีปัญหาปรึกษาเทียนชัยเกษตร หาต้นเหตุถามไทยคลายกังวล ทั่วทั้งแคว้นแดนไทยทั่วทุกคน สิ้นกังวลเพราะเทียนชัยให้ปัญญา